โถมันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวนะครับ
กฎหมายก็ไม่ต้องบัญญัติซะละเอียดขนาดนี้ครับ
ครับไม่ได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียว แต่ว่าระบบ Public School เนี่ยโรงเรียนกินนอนของเขาตั้งอีตันแฮโร่เวสอะไรแต่อะไรแต่ต่ออะไรประมาณ สามสิบ แห่งเนี่ยนะครับ
ครับ
เเขาเขาคิดในเชิงปรัชญาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับพอพอดีพอดีผมอ่านประวัติศาสตร์ส่วนนั้นด้วย
ครับ
ตั้งแต่ศตวรรษแรกๆศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะฮะเขาคิดมาแต่แรกแล้วครับว่าจะต้องฝึกคนเป็นผู้ดีอังกฤษนะครับ gentleman นี่ฮะ gentleman แล้วทำยังไงบอกต้องฝึกให้มันอดทนต่อความยากลำบากความหิวโหย
อืม
คิดอย่างนั้นไปแล้วครับ
ครับ
เหมือนทหารเหมือนกันนะ
อืม
เขาบอกต้อง Spartan life ชีวิตแบบสปาร์ตันอ้าวไปงั้นไปสปาร์ตันคือชีวิตที่ลำบากนะครับ
ท้าทายลำบาก <chuckles> ครับ
ลำบาก ต้องนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาพอพอตีหกโมงเช้าต้องตื่น แล้วอาบน้ำเย็น
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็ไปเตะฟุตบอล นี่เตะฟุตบอลมันดียังไงฮะ
ครับ
มันมันเล่นเป็นทีม มันเล่นเป็นทีม
ครับ
หมอบุญสมบอกว่ากีฬาที่ดีที่สุดคือฟุตบอล
อืม
หมอบุญสมบอกว่ามันเล่นได้ทีมยี่สิบสองคน
<chuckles> เต็มสนาม
ยี่สิบสองคน
ครับ
เทนนิสทั้งคนมันได้สี่คนเท่านั้นนะครับแต่ว่าฟุตบอลยี่สิบสอง ยี่สิบสองคนสิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นเป็นทีมแล้วก็ต้องมีกัปตันแล้วต้องมีอะไรต่างๆมีระเบียบวินัยทุกอย่างเนี่ยเขาสอนคือกีฬาก็ก็สร้างคนนะกีฬาก็สร้างคนและระบบของการปกครองเขาก็สร้างคนตลอดเวลาเขาคิดถึงเรื่องสร้างคนตลอดเวลา
ครับ
แล้วคนอังกฤษสมัยก่อนนั้นก็ต่อต้านเรื่องกีฬาอาชีพนะ
ครับ
จำได้ไหมครับต้องเป็นกีฬาสมัครเล่นเล่นด้วยใจแต่ตอนหลังนี่มันก็ทนไม่ได้ฉะนั้นหลายๆอย่างของอังกฤษเนี่ยมันมีอะไรไม่เหมือนอเมริกานะแล้วแล้วไทยเราเนี่ยเราก็มาจากระบบ
ครับ
ราชาธิปไตยนะ
ครับ
เหมือนอังกฤษอ่ะเราจะไปเอาแบบอเมริกาได้ยังไงต้องเอาแบบอังกฤษสมมตินะถ้าเอาถ้าจะเอาแบบนะ
ครับ มีความใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันแต่เราไปคว้าแบบ อะไรของฝรั่งเศสมา
<chuckles> ครับ
ฝรั่งเศสตอนนั้นมันเป็นอย่างที่ฝรั่งเศสก็เพราะมีเหตุผลบางอย่างที่ผมยังวันนี้ไม่มีเวลาพูดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้ว ผู้ที่จะมา การเลือกผู้แทนเนี่ยเราเลือกจากทุกคนมีสิทธิที่เท่าเทียมกันเป็นผู้แทนราษฎรนะครับแต่คนที่จะมาเป็นเรียกเสนาบดีแล้วกันเพื่อเพื่อความแตกต่างมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่อะไรทำบริหารงานตามระบบธรรมาภิบาล ครับก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
ต้องมีคุณธรรมสูงส่งกว่าคนทั่วไป
ครับ
จะไปใช้ระบบคุณธรรมเหมือนคนทั่วไปว่าเขายังโกหกได้ทำไมฉันโกหกไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
คนที่เป็นผู้ผู้บริหารต้องโกหกไม่ได้อย่างนี้นะครับต้องมีคุณธรรมสูงกว่าระดับทั่วไปถึงเขาถึงเรียกว่าระบบ ที่มี ผู้นำที่มี มีมีคุณธรรมครับจะเลือกผู้นำที่มีคุณธรรมเข้ามาเป็นผู้บริหารทั้งหลายทั้งปลัดกระทรวงอธิบดีรัฐมนตรีทั้งหลายแหละต้องต้องเป็นลักษณะเช่นนั้นนี่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเขาฝึกเขายังไงเขามีโรงเรียนของเขาเนี่ยอีกแบบหนึ่งเขาเรียก
ครับ
école
ครับ
grande école เขาเรียกมหาวิทยาลัยเขาเขาไม่เรียกมหาวิทยาลัยเขาเรียก grande école เขาเรียกโรงเรียนที่ระดับสูง
ครับ
และพวกนี้จะเข้าได้เนี่ยมันต้องคณิตศาสตร์เก่ง ภาษาต้องเก่ง
ครับ
แล้วก็ปรัชญาก็ต้องเก่งด้วยมันสามอย่างครับต้องเก่งทั้งสามอย่างพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็แข่งกันอย่าง เหนื่อยเหนื่อยมาก แต่คนเหล่านี้ที่จบมาแล้วเนี่ยพอเขาเข้าไปสู่ระบบราชการเขาแล้วนี่แหมไปเข้มแข็งครับ
เข้มแข็ง อืม
มี เอส พี ดก
ครับ
เหมือนเหมือนจบลเรานี่นะครับ
ครับ
ผมอยากฝันเห็นราชการเราเป็นอย่างนั้น
ครับ
อยากฝันเห็น คนกลุ่มนี้นะ กระจายไปถึงระบบราชการกระจายไปสู่วงการเมืองกระจายไปสู่เรื่องของการค้า มีมี เอส พี ดกมีมีความ ซึ่งซึ่งเราวปอเราสร้างตรงนี้สำหรับ
ครับ
ตอนปลายเนาะ
ครับ
ครับ
แต่มันต้องสร้างตั้งแต่ตอนต้นนะ
ครับ
ต้องสร้างตอนต้นนะ
มันปลายเหตุซะแล้ว
เออปลายเหตุซะแล้วก็ยังดียังยังสร้างยังยังมองเห็น
ครับ ครับ
ผมผมคิดว่าเนี่ยคือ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 แนวคิดที่เราต้องมองเป็นเป็น master plan ทั้งหมด
ครับ
นะครับต้องมองทั้งหมดมันโยงใยกันหมดทั้งหมด
งั้นเจ้าภาพที่มองเหมือนที่ท่านอนุชาติพูดให้ฟังเมื่อสักครู่ว่า ถ้ากระบวนการการศึกษาคือแหล่งผลิตพลเมืองที่มีความเข้มแข็ง
ครับ
ก็จำเป็นต้องมีแม่แบบหรือเป็นเจ้าภาพหลัก ซึ่งต้องสร้างแผนแม่แบบนี้ให้กับกระทรวงศึกษาไปดำเนินการ
ใช่ก็นะครับ
แต่นี้แผนแม่แบบโดยเฉพาะถ้าอาจารย์บอกว่าเป็นสภาความมั่นคงเนี่ย จะสามารถที่จะระดมแผนให้เกิดเป็น master plan การศึกษา เพื่อสร้างพลเมืองให้เข้มแข็งจากปัญหาหรือสภาพปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ย ในสถานการณ์ปัจจุบันมีความเป็นไปได้ไหมครับ
คือสปชเขาไม่ต้องทำเอง
อืม
เขาใช้เครื่องมือก็คือส่วนราชการกระทรวงต่างๆเนี่ยแต่เขา
ครับ
ขอให้เป็นตัวแบบในการที่จะเสนอรัฐบาล
ครับ
ว่าจะต้องให้ความสำคัญนะในเรื่องประเด็นนี้นี่นะ
ครับ
ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็ก็ให้หน่วยงานที่เขามีองค์ความรู้โดยเฉพาะเนี่ยทำตัวเองก็มีหน้าที่เหมือนกับฝ่ายเสนาธิการคือควบคุมกำกับดูแล
เชี่ยวชาญอืมครับ ครับ
แล้วก็ติดตามประเมินผลปรับนโยบายต่อไปเท่านั้นเองไม่ต้องลงไป
ครับ
ทำด้วยด้วยตัวเองครับ
แล้วในการกำกับดูแลอาจจะมีเป็นเชิงนโยบายเหมือนบางประเทศไม่ว่า ภาคบังคับจะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง และต่างประเทศจะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวให้น้อยกว่าประเทศไทยที่ต้องลงทุนลงแรงอะไรประมาณนี้
ผมคิดว่าต้องให้ให้หน่วยงานเทคโนแครตเนี่ยที่เขามีองค์ความรู้เนี่ย
ครับ ครับ
เขาเขาพิจารณาเสนอขึ้นมา
ครับ
คืออย่าทำตัวเป็นคุณพ่อรู้ดี
<laughs> ครับ
ไปยุ่งเนี่ยเธอเธอต้องเขียนอย่างนี้นะต้องเขียนอย่างนี้ไม่ไม่ใช่อย่าลืมว่าภาคเอกชนก็สำคัญอย่างที่เราคุยกันเรื่องเอ่อสมาคมโฆษณาเรื่องอะไรพวกนี้พวกนี้อยู่ใน
เออ อืม
อยู่ในสาขาหนึ่งของการศึกษานอกระบบทั้งสิ้นเลยมันเป็นการให้ความรู้แล้วก็เป็นการสร้างบุคลิกของประชาชนคนเสพสื่อนั้นน่ะให้เขาต้องอยู่ในระบบการศึกษาด้วยต้องเอาเขาเข้ามาด้วยครับ
ครับ ครับ ถ้าจะบอกว่าประชากรที่ประชากรคนไทย ที่ประเทศไทยอยากได้เนี่ย อยากได้คนไทยแบบนี้แหละที่จะเป็นคนไทยที่เป็นความมั่นคงของสังคมไทยเนี่ย จากประสบการณ์ท่านมองว่าคนไทยคนนั้นจะต้องมี บุคลิกสำคัญอะไรบ้างครับ
อ๋อ จริงๆก็คือ ในในในหลักของ วัฒนธรรมประชาธิปไตยที่ผมพยายามเผยแพร่เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจะพูดถึงว่า ในเชิงบุคลิกภาพก่อนเนี่ยบุคลิกภาพประชาธิปไตยเนี่ย มีจริงหรือไม่ตั้งประเด็นคำถามมาอย่างนั้น
ครับ
สมมติเรามีจริงก็อะไร อันหนึ่งก็คือว่าต้องต้องมายึดอัตตาตัวเองนะครับอันนี้สำคัญก็มันเข้าหลักศาสนาพุทธอีกแหละ
ครับ <chuckles> ครับ
คือมายึดอัตตาในแง่ที่ว่าฉันถูกตลอดเวลาต้องเข้าใจว่าคนอื่นเขาถูกได้
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือใจกว้างตรงนี้เราสร้างคนได้หรือยังนี่นี่นี่ประการหนึ่งทางบุคลิกภาพนะครับ
ครับ
สองก็คือมันก็มีอะไรอีกหลายอย่างตามมานะครับผมผมเอาแค่นี้ก่อน
ครับ ครับ
แต่นี้ในเรื่องของวัฒนธรรมทั่วๆไปเนี่ยอย่างเช่นความเข้าใจในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเนี่ยสำคัญตรงนี้
ครับ
แต่นี้พอเราพูดถึงระดับของการพัฒนาวุฒิภาวะมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงจุดที่ว่าเข้าใจผลประโยชน์ส่วนรวมเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย
ครับ ครับ ครับ
ปฏิบัติตามด้วยทำอะไรก็นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมก่อน
ครับ
อันนี้ผมว่ามันสำคัญต่อประชาธิปไตยเพราะว่าถ้าประชาธิปไตยไม่มีตรงนี้นะทุกคนก็จะมายื้อแย่งผลประโยชน์ของของประเทศชาติทั้งหมดซึ่งคือความผิดพลาดของเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันคือหลักสามประการคุณธรรมสามประการที่คนโบราณคนกรีกโบราณเขาถือและผมถือว่าจะเป็นกรีกไม่กรีกก็สำคัญคือความกล้าหาญทางเชิงจริยธรรม
ครับ
ความกล้าหาญเชิงจริยธรรมหมายความว่า เอาผมไม่ได้มายกยอกันนะอย่างสมมุติว่าท่านหัวหน้า ท่านท่านประยุทธ์เนี่ยท่านกล้าทำในสิ่งที่อาจจะทำไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เช่นเรื่องหวยอย่างเงี้ย
<chuckles>
บังคับให้ขายแปดสิบบาทอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
นี่ก็เรียกกล้าในเชิงจริยธรรมกล้าทำในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของ
ส่วนรวมครับ
ของกลุ่มคน แล้วก็เป็นอันตรายแต่กล้าทำนี่คือความกล้าในเชิงจริยธรรมอะไรหลายอย่าง
ครับ
มันหลายอย่างแล้วก็ที่จะกล้าทำอย่างอื่นในในเรื่องน้ำมันจะตามมาอีกนะครับเรื่องน้ำมันนะครับกล้าเชิงจริยธรรม
ครับ
courage นะครับสำคัญมาก
ครับ
ไม่ค่อยมีนะนักการเมืองที่จะเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วจะที่จะที่จะนิยามว่าอะไรคือผลประโยชน์ส่วนรวมคือความกล้ามันต้องไปไป
เพื่อ เพื่อแบบมีเป้าหมายครับ
สัมพันธ์กับผลประโยชน์ส่วนหมด แล้วก็อันที่สองกล้าอย่างเดียวไม่พอนะครับเดี๋ยวมันบ้าบิ่น
ครับ
มันต้องมี prudence คือเรื่องของความระมัดระวังความ
ครับ
ที่เหมือนจะ
รอบคอบใช่ไหมครับ ความรอบคอบครับ
รอบคอบครับครับ จะยกทัพไปตีเมืองเขาเนี่ยต้องมีอีกอีกกองทัพหนึ่งคอยระวังหลังเหมือนกัน
ครับ
นะครับรอบคอบ prudence สำคัญมากสองอันนี้ครับ
ครับ ครับ งั้นถ้าคนไทยมีลักษณะเปิดกว้าง
ครับ
แยกแยะ ส อ่า ประโยชน์ส่วนตัวส่วนรวม
ครับ
และสามารถที่จะยืนหยัดประโยชน์ส่วนรวมกล้าหาญ
ครับ
แล้วก็มีความรอบคอบ
ครับครับ
แสดงว่าการผลิตการศึกษาก็ต้องมี
ครับ
input หรือข้อมูลที่ต้องใส่เข้า
นี่นี่ผู้นำนี่ผู้นำ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้คนทั่วๆไปก็อาจจะต่ำลงมาหน่อย
ครับ
ในเรื่องของการให้ความเคารพต่อสิทธิผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะไม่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 คับแคบในความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของ การเสียสละส่วนส่วนเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยลักษณะทั่วๆไปลักษณะเช่นนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ สนใจสนใจในเรื่องของกิจการสาธารณะอันนี้สำคัญเหมือนกันความสนใจในกิจการสาธารณะคือไม่ไม่ได้อยู่กับตัวคนเดียวไม่สนใจนะครับคือติดตามข่าวสารต่างๆด้วยความ
ครับ อืม เป็นเป็นจิตอาสาที่จะเปิดรู้ข้อมูลข่าวสาร
จิตอาสาเนี่ย ครับนี่ของประชาชนทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะครับ
อาจารย์มองไงครับ คนที่จะเป็นคนไทยที่พึงปรารถนาใน
ผมก็นึกถึงที่ท่านพลเรือโทโรจน์
ครับ
วิพัฒน์ภูมิเทศเคยสอนผมนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าถ้ามองทหารเรือเนี่ยอะไรเป็นคุณสมบัติหลักของทหารเรือมีคนตอบมาเยอะต้องเดินเรือเก่งต้องอะไรต่างท่านบอกว่าไม่ใช่คุณสมบัติหลักของนายทหารเรือก็คือความเป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
อ่าความสุภาพบุรุษ
ไปมองจุดเดียวพอ
ครับ
เดินเรือน่ะนักเดินเรือพาณิชย์ก็ได้นี่ถ้ามองมองเรื่องคนไทยเนี่ยผมก็จะมองเรื่อง แค่ศาสนาพุทธเนี่ยศีลห้าเนี่ยเขาพอแล้วล่ะ
ครับ
ให้มันให้มันครบแล้วก็ไม่ขาดนะพอละ
ครับ
ขั้นต่ำสุดก็แค่นี้แหละแต่ผมเชื่อว่ายากมากนะฮะเพราะคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เคร่งครัดกับศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ไม่เคยเคร่งเท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าเรายึดถือหลักศาสนาอะไรก็ตามอย่างเดียวเท่านั้นนะนั่นแหละครับก็คือการสร้างประชาธิปไตยให้กับประเทศชาติแล้วครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Happy Sunday หรือคืนความสุขให้กับคนไทย ในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็จะมองมองเห็นว่าคนไทยที่พึงปรารถนาอย่างน้อย ทั้งสองท่านได้เล่าให้พวกเราฟังโดยเฉพาะคุณสมบัติที่อยากได้คือคนไทยน่าจะเป็นคนที่เปิดกว้าง แยกแยะประโยชน์ส่วนรวม ส่วนตัวและยืนหยัดในประโยชน์ของส่วนรวมมีความกล้าหาญทางจริยธรรมและมีความรอบคอบ นั่นหมายถึงถ้าท่านใดศึกษาศาสนาใด ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละท่านที่จะยึดถือและปฏิบัติให้ได้ โดยเฉพาะข้อกำหนดการปฏิบัติและกิจกรรมต่างๆ และนั่นหมายถึงสิ่งเหล่านี้ถ้าถูกกำหนดเป็นแผนแม่บทความมั่นคงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนก็เชื่อว่าประเทศไทยเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงผมได้เลิกเหมือนนะและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ